สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ได้ดำเนินการคัดเลือกผลงานครูบุคลากรทางการศึกษาและสมาชิก ชพค เพื่อรับรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติที่เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ ด้านดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และด้านสุขภาพจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน โดยแบ่งผลงานเป็น สาม ด้านประกอบด้วย ผลงานด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ ผลงานดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และด้านสุขภาพ ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และรองชนะเลิศจำนวน ยี่สิบเจ็ด รางวัล จะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัลสูงสุดจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยจะได้รับรางวัลในวันครูแห่งชาติ ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร ผู้ชนะเลิศรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ แบ่งเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มครูและคณาจารย์ นายอนุกูลบุญจันทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา นางพิญญาพัฒน์เกตคชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร กลุ่มผู้บริหารการศึกษา นายอนุกูลศรีสมบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง กลุ่มบุคลากรทางการศึกษา นางสาวปราณีเพ็งจันทา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง กลุ่มศึกษานิเทศ นายสหัสลำศักดิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ผู้ชนะเลิศรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ ด้านดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มบุคคลในประจำการ นายดำรงบวชไทยสงฆ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง กลุ่มบุคคลนอกประจำการ นายสุนทรภูลเพิ่ม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ชนะเลิศรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ ด้านสุขภาพ แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มบุคคลในประจำการ นางอัญชนาเกตกลมกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง กลุ่มบุคคลนอกประจำการ นางพงจันทร์ประชุมวัน จังหวัดปทุมธานี สกสค ลดภาระ ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความสุข